แต่แดน Puma Velocity Nitro สอง นะครับ รองเท้ารุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปนี้ได้เลย คู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer สำหรับใส่ซ้อมได้ทุกวันนะครับ ก็รุ่นนี้เจาะจุดเด่นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ หนึ่ง เรื่องของดีไซน์ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ก่อนนะครับ หมุนตัวหนึ่งรอบ โชว์ตัวหน่อยซิ Velocity Nitro สอง นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว แต่ผมไม่ได้มีโอกาสลองรุ่นแรกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากนะเพื่อนๆนะครับอ่ะดูดีไซน์ก่อนหนึ่งรอบ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จุดเด่นจุดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือตัวโฟมนั่นเองนะครับ ขึ้นชื่อว่า Nitro รุ่นนี้จะมีโฟม Nitro Puma ครับ แต่จะมีสองชั้น ชั้นบนจะเป็น Nitro Puma ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ จะมีอีกชั้นหนึ่งเล็กๆตรงนี้นะฮะ นี่ ชั้นล่างที่อยู่ติดกับ outsole นะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นโฟมชื่ออะไร แต่น่าจะเป็นโฟม อี วี เอ ธรรมดานะครับ ความรู้สึกของโฟมสองชั้นนี้ก็จะต่างกันนะครับ ชั้นบน Nitro ก็จะมีความนุ่ม มีความเด้ง การตอบสนองที่ดีนะครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความ firm แล้วก็เพิ่มความมั่นคงครับ พื้นชั้นนอกเป็น Puma Grip อ่า Puma Grip เนี่ยมีในแทบทุกรุ่นของ Puma เลยนะครับ การยึดเกาะที่ดีนะครับ โอเค ถัดมาหน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะ บางเบาระบายอากาศได้ดีนะครับ จุดเด่นคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เริ่มต้นราคาไม่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอะไรก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ลิ้นรองเท้าดูซิเป็นแบบบางนะครับลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง มีบุนุ่มบริเวณหลังเท้าด้วยเพื่อลดการกดทับนะครับ แล้วก็ด้านรอบข้อเท้าตรงนี้ก็จะบุนุ่มเช่นเดียวกัน ทีนี้ไอ้ความต่างของรุ่นนี้เนี่ย Velocity เนี่ยมันเป็นรองเท้าเริ่มต้นนะครับ ส่วนถ้าจะขยับขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไปเจอกับรุ่นนี้ครับนี่รุ่นนี้คือ Deviate Nitro สอง นะครับ ก็จะเพื่อนๆจะสังเกตเลยว่ารุ่นนี้กับรุ่นนี้ต่างกันตรงที่ตัวของพื้นโฟมนะ โฟมของ Deviate Nitro เนี่ยชั้นล่างเป็น Nitro นะครับ ชั้นบนเป็น Nitro Elite นี่จะเขียนไว้ Nitro Elite ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีพวก Puma Power Tape Power Tape Power Tape ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่อยู่บนหน้าผ้านะครับ เพิ่มความกระชับให้กับรองเท้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ Puma Grip โอเคมีเหมือนเดิมนะครับ มีแผ่นแผ่นนี้ด้วย นี่แผ่น plate Power Plate ตรงนี้ด้วยนะครับนี่จำชื่อเทคโนโลยีได้หมดเลย Power Plate ของ Puma จะมีตรงนี้ ก็จะต่างกันตรงนี้นะครับ ก็ราคาก็จะอัพขึ้นมา ถ้าจำไม่ผิด ห้าพันแปดร้อย มั้ง ห้าพันแปดร้อย หรือ ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันเก้าร้อย เออ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ จากคู่นี้ สี่พันห้าร้อย ก็เป็น ห้าพันเก้าร้อย แบบนี้ แล้วก็ตัวท็อปสุดสูงสุดเลย เจ็ดพัน ก็จะเป็นรุ่นนี้ นี่ รุ่นนี้ก็จะเป็น Nitro Elite ทั้งผืนทั้งแผ่นนะครับสำหรับตัวโฟม แล้วก็ทำพวกอัพบง upper อะไรให้มันเบาบางขึ้นนะครับ Nitro Elite สอง อ่ะ ก็จะไล่ step แบบนี้นะ เริ่มจาก Velocity ก่อน แล้วก็เป็น Deviate Nitro แล้วก็เป็น Nitro Elite สอง นะครับ เป็นการเรียงลำดับรองเท้าในสายซิ่งของ Puma นี่นะครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมสำหรับการใส่รองเท้าคู่นี้กันนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับ Velocity Nitro สอง จาก Puma ครับ
สำหรับคู่นี้นะครับ Puma Velocity Nitro สอง นะครับ เรื่องของการสวมใส่หน้าผ้าเนี่ย หน้าเท้าไม่กว้างมากนะครับ ติดไปทางเรียวนิดนึงด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้างกระชับแน่นพอดีพอดี ผมใส่ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เค คู่นี้ Puma Velocity Nitro สอง เอ่อ เรื่องของความกระชับนะครับ คู่นี้กระชับดีอย่างที่บอกไป หน้าเท้าไม่กว้าง ทรงเท้า ทรงรองเท้ามันค่อนข้างเรียวนิดนึงนะครับ เพราะนั้นมันจะค่อนข้างกระชับมากๆ ยังไม่มัดไอช่องสุดท้ายนะ runner loop สุดท้ายเลยนะ ก็พอดีแล้วแบบกระชับดีแล้วนะครับ ถ้ารัดก็คงจะแน่นไปสักนิดนึงก็เลยผมไม่ได้รัดมา ทีนี้มาตัวของโฟมบ้างดีกว่าครับ เรื่องของโฟม โฟมเนี่ยมี Nitro ชั้นที่สอง และชั้นล่างเป็นโฟม ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ แต่มีความหนา firm กว่าโฟม Nitro ชั้นบน ซึ่ง feeling ที่ได้แน่นอนครับเพื่อนๆครับ มันจะไม่ได้นุ่มเด้งเหมือนกับตัว Deviate Nitro สอง นะครับ ก็จะรู้สึกความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะฮะ รู้สึก firm มากขึ้นนะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นสะท้านนะครับ แค่รู้สึก firm เฉยๆ มันมีความนุ่มแล้วก็มีความ firm ตามมา ไม่ได้ถึงขั้นสะท้าน ยังมีความนุ่มเยอะอยู่ เพราะว่าตัว Nitro ชั้นกลางเนี่ยก็ค่อนข้างหนาทีเดียวนะและคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ใส่ซ้อมทุกวันทุกประเภทนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ Long Run ได้ ใส่ Easy Run ก็ได้ ใส่ Interval Tempo ผมว่าได้หมด มันหลากหลายมาก เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะได้ performance ที่ดีกว่านี้ อยากได้ความนุ่มความเด้งที่ดีกว่านี้ อาจจะต้องลองดู Deviate Nitro สอง หรือถ้าตัวแข็งก็ต้องเป็น Nitro Elite สอง แบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับคู่นี้ผมว่าใช้ได้ทุกโอกาส และด้วยราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ผมเห็นสีเก่าๆเนี่ยก็ลดราคาเหลือ สองพัน กลางๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ผมมองว่า Velocity Nitro สอง ก็จะเป็นรองเท้าอีกคู่ที่หยิบจับมาใช้ได้ในทุกโอกาส ใครเป็นมือใหม่ เริ่มต้นวิ่งนะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ
ก็สำหรับคู่นี้นะครับ เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่เริ่มต้นเลยนะครับ อยากจะได้รองเท้า Puma สักคู่หนึ่งนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ผมว่าสบายๆ แล้วตอนนี้ผมบอกเลยนะว่า อันนี้มันเป็นสี ใหม่ สีเก่าๆนะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Puma เนี่ย มันเหลืออยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอง คือก่อนหน้านี้มันราคา สองพัน สี่พันสามร้อย แล้วมันก็อัพมาเป็น สี่พันห้าร้อย แล้วไอ้สีเก่าๆครับ เมื่อปีที่แล้วที่มันออกมาเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ราคาไม่แพงเลยนะสำหรับรองเท้ารุ่นนี้เริ่มต้นเนี่ย สองพัน บาทเนี่ยสบายๆเพื่อนๆ มีรองเท้าคู่หนึ่งสัก สองพัน ผมว่าอันเนี้ยเอาได้เลยนะครับ ยังมีความนุ่มความเด้งและมีความ firm ด้วยนะครับกำลังดีนะ ไม่ได้นุ่มเด้งมากเหมือนกับ Deviate Nitro สอง ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ Velocity สอง นะครับ ส้นเท้าสูงอยู่ที่ สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ย รุ่นที่หนึ่งเนี่ย ผมหาข้อมูลมาเนี่ย มันจะโฟมทั้งหมดเนี่ย มันจะสูงกว่าเดิมประมาณ สอง มิลลิเมตร จากเดิมมันประมาณ สามสิบสอง ยี่สิบสอง แต่รุ่นนี้เป็น สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคาขายบอกไปแล้วนะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับไปดูสีกันว่ามีสีไหนน่าสนใจบ้าง เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Puma กันดีกว่า ว่ามีสีไหนน่าสนใจบ้าง เอ้ Velocity First Mile เอ้ยนี่สวยนะ First Mile เดี๋ยวจะต้องหา Velocity ก่อนดิ เปิดมาเจอนี้เลยอะ ไหนนออันนี้นี่นี่ โอ้ สีสวยนะเนี่ย First Mile ของผู้หญิง อ๋อ สีสวย สีสวย โอ้ สี่พันเก้าร้อย อันนี้จะแพงขึ้นกว่าหน่อยนะครับ สี่พันห้าร้อย เป็น สี่พันเก้าร้อย นะ อ๋อ อันนี้ก็ของผู้ชายเหมือนกันนะครับ สี่พันเก้าร้อย เออ สีสวย สีสวยจัง เดี๋ยวไปหาไอ เอานี่ก่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย Velocity พิมพ์ก่อน โอเค โอเค เจอละ มาละ อ่ะ มา Velocity Nitro อันนี้ของรุ่นเก่ารุ่นที่หนึ่งนะครับ เนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบ เออ อันนี้เป็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สอง อยู่ไหนวะ เจอแล้วนี่ไงรุ่นที่สอง อันนี้คลิกเข้าไปดูซิมีสีไหนบ้าง อ่า นี่ของผู้ชายนะครับ มีสีนี้ สี มันไม่แดงอ่ะ มันเป็นเหมือนชมพูอ่ะครับ เหมือนเป็นชมพูโอรสน่ะ แล้วก็มีสีนี้ น้ำตาลนะครับ สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียวนี่ไงอันนี้ที่บอกว่าลดราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สีเขียว อันนี้ของผู้ชายนะ อันนี้ของผู้หญิงอะเข้าไปดูซิของผู้หญิงมีอะไรบ้าง อ๋อของผู้หญิงมีลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สีดำนะครับ แต่ไอ้รุ่นนั้นของผู้ชายสีเขียวนี่ลดไปเหลือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยอะ อันนี้สีดำ ส้มของผู้หญิง สี่พันห้าร้อย นะครับ อ่า นี่ของผู้หญิงก็มี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกัน โอเค ก็มีสีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจแวะไปดูได้ที่ Puma Store นะครับ จะเป็นที่เมกะบางนาก็มีที่สยามเซ็นเตอร์ก็มีนะครับ ที่เดี๋ยวเซ็นทรัลลาดพร้าวก็จะเปิดละ ผมเห็นแบบแบบ store ใกล้จะเปิดละเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะครับ ใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่นั่น หรือถ้าใครไม่สะดวกจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ puma dot com ก็ได้นะครับ ที่นั่นก็จะมีเช่นเดียวกัน มีหลายสีด้วยหลายแบบเลยนะครับ เพื่อนๆครับ มีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้ารุ่นนี้บ้าง Puma Velocity Nitro สอง นะครับ ใครเป็นแฟน Puma บ้างยกมือบอกกันด้วยนะครับ ใส่รองเท้าคู่ไหนของ Puma อยู่ คอมเมนต์บอกกันมานะครับ วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด และจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ บ๊ายบาย อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งกัน ไปแล้ว ไปวิ่งดีกว่า